อันนี้คือยังเนี่ย กำแพงเมืองแพร่กำแพงเมืองแพร่ งามว่าเรียก แม่
วันนี้ก็กลายเป็นสวนสาธารณะเมื่อก่อนก็เป็นกำแพงเมืองเก่า
เดินเล่น
แม่ ลงไปตั้ง
แต่บางคนก็บอกว่าเรากำแพงเมืองแต่อยู่ไหน ฮะ
เออ
ถ้าบอกจากคนที่ศึกษาหรือคนสนใจเขาก็จะบอกฮู้ ฮะ
น้ำคือน้ำคือ
ยากกว่าสุดน้ำคือก่อนเนี่ย ฮะ
ฮะ
อันนี้ป้อมอยู่ตรงนี้แต่ก่อนนี่ เนินๆนี่ฮะ
อ่า
นี่เป็นป้อมเนินๆ จังหวัดตรงนี้นี่เป็นโซน ของสงครามมันนี่เป็นที่อยู่ของชุมชนเมือง
อืม น้ำไงน้ำคือ
เขาต้องมีการสู้กันเลยเหรอ
อ่า
ตั้งลงไปเต็ม
อันนี้น้ำคือนี่เขาพูดที่หลังนะ เข้าใจก็
เออ
ถ้าเป็นที่เขาสร้างไม่รู้สร้างขึ้นมานะ ฮะ
อ่า
ตั้งลงไปเต็มเลย
โอ้
พุ่นน่ะสุดพุ่นน่ะสุดพุ่นน่ะน้ำพื้นหน้าพุ่นน่ะ
ยาว
มันจำมันนะฮะ
ปลาเต็มไหม
อันนี้คือป้อมปราการอยู่ตรงนี้นี่ สูงตรงนี้คือจุดสูงสุดต้องเป็นป้อมปราการใช่ไหม
อืม
อะไรลงไปจิ้งหรีดยิ้มแปลกๆอ่ะ
<laughs>
จิ้งหรีดยิ้มแปลกๆอ่ะบอกเกอร์หันจิ้งหรีดยิ้มเลย
บอกเขาเป็นคนเขาห้องว่าหน้าเข้มขรึม
เข้มขึมตรงไหนหน้าทะลงนี่
คนเราจะเข้มขรึม
แต่ว่ามันจ้องมองไปยิ้มนี่ดูความคาดที่เลย
เราอยากเข้าไปดูบ้านเขาได้ก่อน
บ้านต่อน้ำพริกนี่ ฮะ
นะ
เข้าไปพอได้กับบ้านแล้วนะ
ขออนุญาตเข้าไปได้ก่อนยางสอบ นี่คือป้อมปราการอันนี้คืออันแดงเก่านี่ อิฐเก่าแต่ว่าไม่ได้ถึงไป
โอเค